ดอกสว่านขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ เจาะจากด้านนอกนะครับ ทะลุ มาด้านในนะครับ นี่นะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันนะครับไหลผ่านเข้ามาที่ รูน้ำมันไหลกลับของเครื่อง D17 ได้นะครับ สวัสดีครับ kodang civic นะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับนำคลิปประกบฝา D15 กับท่อนล่าง D17 มาให้เพื่อนๆได้ ชมกันนะครับซึ่งคลิป D15 ประกบท่อนล่าง D17 นะครับผมเคยทำให้เพื่อนๆชมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ คลิปเก่านะครับฝาสูบนะครับเจาะยากมากนะครับ บางทีเจาะไม่ตรงก็ทำให้เกิดน้ำมันนะครับรั่วไปที่ระบบน้ำหล่อเย็นนะครับทำให้ เครื่องยนต์นะครับเกิดการเสียหายได้ง่ายนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็ได้แก้ไขระบบน้ำมัน แบบใหม่นะครับซึ่งเราได้คิดค้นขึ้นมาใหม่นะครับ ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเพื่อนๆไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับอันดับแรกนะครับเรามาดูที่ ตัว ฝาสูบกันก่อนนะครับโดยเราจะ อุดนะครับเชื่อมอุดรูน้ำมันเดิมของฝา D15 หรือฝา D16 นะครับแล้วก็จะมีการเติมเนื้อนะครับ เหมือนเดิมนะครับเติมเนื้อตรงนี้ออกไปประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มีช่องว่างระหว่างฝาสูบกับเสื้อสูบนะครับผม ทีนี้ในการเจาะรูน้ำมันแบบเก่านะครับผมจะใช้วิธีการเจาะนะครับเพื่อฝังหลอดทางเดิมน้ำมันใหม่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งมันเสี่ยงต่อการที่น้ำมันจะรั่ว ไปในระบบน้ำหล่อเย็นมากนะครับถ้าเกิดว่าเจาะไม่ดีนะครับ แต่ในการเจาะแบบใหม่นะครับผมจะเจาะให้น้ำมันนะครับ ไหลมาที่ รูของน็อตขันฝาสูบนะครับนั่นก็คือตำแหน่งนี้นะครับ โดย ผมจะใช้ ดอกสว่านนะครับประมาณ 13 มิลลิเมตรนะครับเจาะ เพิ่มพื้นที่นะครับอันนี้คือเจาะให้ทะลุเลยนะครับ2รูนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วน ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงที่ฝั่ง ไอเสียนะครับจุดที่เราจะเจาะ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆสงสัยว่าเอ๊ะแล้วน้ำมันนะครับมันจะ ไหลเข้าไปที่รูของน็อต ฝาสูบได้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้กันชัดๆนะครับ มาดูที่ตำแหน่ง ด้านบนนะครับ อันนี้คือรูที่เราเจาะ ขยายนะครับ2รูนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะ เจาะรูนะครับให้น้ำมันไหลเข้านะครับ รูที่ผมเจาะนะครับมีขนาด6 มิลนะครับ เจาะ2ฝั่งเลยนะครับ อันนี้เจาะแบบ แนวทะแยงนะครับ ดอกสว่านเจาะแบบแนวทะแยงโดยเราจะต้องถอดวาล์ว ก่อนนะครับถึงจะเจาะได้นะครับ อันนี้เจาะทั้งสองฝั่งนะครับ น้ำมันนะครับที่ออกมานะครับมันก็จะไหลเข้า ตรงรูนี้นะครับแล้วก็ไหลผ่าน น็อตฝาสูบนะครับ ซึ่งพื้นที่ในการไหลผ่านนะครับ รอบๆนะครับประมาณ2 มิลลิเมตรนะครับ เห็นไหมครับประมาณนี้นะครับซึ่งเพียงพอต่อการ ไหลกลับของน้ำมันเครื่องนะครับ จุดต่อมานะครับที่เราจะเจาะนะครับ ก็คือ จุดที่น้ำมันไหลลงมานะครับน้ำมันจะไหลลงผ่านรูน็อต2รูนี้นะครับซึ่งตรงกับ รูน้ำมันของ เครื่อง D17 พอดีนะครับ สำหรับตำแหน่งที่ เจาะรูน้ำมันนะครับที่ตรงเสื้อสูบนะครับ ก็วัดจากขอบฝาสูบนะครับลงมาประมาณ 1.5 เซนนะครับทั้งสองด้านนะครับแล้วก็เจาะทะลุเข้าไปนะครับ เล็งให้ดีนะครับให้ตรงกับ รูของ น็อตฝาสูบนะครับ โดยที่ผมจะใช้ ดอกสว่านขนาด 9 มิลลิเมตรนะครับ เจาะจาก ด้านนอกนะครับ ทะลุ มาด้านในนะครับ นี่นะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันนะครับไหลผ่านเข้ามาที่ รูน้ำมันไหลกลับของเครื่อง D17 ได้นะครับ แล้วก็ ใช้ ตัวหนอนนะครับ ตาบเกลียวตรงจุด ด้านนอกนะครับของเสื้อสูบนะครับ ปิดเอาไว้นะครับเพื่อกันน้ำมันรั่วซึมออกมาทางนี้นะครับ เท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นวิธีการเจาะรูน้ำมันไหลกลับของ เครื่องยนต์ D15 ประกบฝา D17 แบบใหม่แล้วนะครับผม เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปเจาะแล้วก็ทำตามได้โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงว่า น้ำมันเครื่องนะครับจะไหลมาที่ น้ำยาหล่อเย็นของเครื่องยนต์ได้นะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 I never answer to no, man, I still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปประกบฝา D15 กับท่อนล่าง D17 นะครับ ซึ่งการเจาะน้ำมันไหลกลับแบบนี้นะครับ ผมได้ทดลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่พบปัญหาใด ๆนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาไปทำตาม แล้วก็นำไปใช้งานได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้kodang civic ด้วยครับผมสวัสดีครับ